ท่านจะนำหนังสือเสียงที่ท่านทำจากโปรแกรมจุฬา DAISY นะครับ อัปโหลด อัปโหลดก็คือกดปุ่มนี้นะครับ เพื่ออัปโหลด เราต้องใส่ username กับ password ที่ได้จากเว็บเมื่อกี้ก่อนนะครับ อัปโหลดขึ้นไป
สมัครแล้ว สมัครแล้ว
ครับ อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งครับ ผมมี username กับ password จากเว็บแล้วนะครับ พอกดเข้าไปแล้วเราสามารถกดปุ่มอัปโหลดหนังสือเสียงนะครับ ก็จะใช้เวลาสักครู่หนึ่ง
ตอนตอนเอา login name ไปเอาที่ไหนนะครับตอนไป
ตอนเอา login name เข้าไปสมัครที่เว็บไซต์เลยนะครับ ตรงเนี้ยครับ กดที่สมัครสมาชิกนะครับ พอสมัครสมาชิกก็จะให้ใส่ชื่อรหัสผ่านนะครับ แล้วกดสมัครสมาชิกเราก็จะได้ username กับ password มาเลย
ไหนครับ
นะครับ
บอกพี่ก๊อตว่าห้องพี่ก๊อตห้องเดียวนะที่ล็อกไม่ได้ห้องอื่นล็อกหมดแล้วห้องนี้ก็ล็อกได้
ครับ ก็ถ้าสำก็ถ้าสำหรับ
มีการนำไปใช้ครับ
ก็ถ้าถ้าสำหรับ ก็ถ้าสำหรับคนที่ทำเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวหนังสือเสียงที่ทำกันวันนี้ครับ สำหรับคนที่ทำเรียบร้อยแล้ว ก็ถ้ายังไง
สมัครสมาชิกอัพโหลด
เดี๋ยว อ่าสมัครสมาชิกไว้ก็ได้ แล้วก็อ่ารบกวนนะครับ กดกดปุ่มบันทึกไว้นะครับ ที่เครื่องที่เครื่องไว้แล้วเดี๋ยวทางพวกเราจะนำไปอ่าตรวจสอบแล้วก็ถ้าเกิดสมบูรณ์ก็จะนำขึ้นเว็บนำไปให้แชร์ให้พวกอื่นได้ใช้ได้เลยนะครับ ครับอ๋อหมายถึงความเร็วในการพูดใช่ไหมครับ ก็ในตอนนี้ยังปรับความเร็วในการพูดไม่ได้ครับ
ตัว
ครับ
ตัว player เป็นคนตัวตัวตัว player
ซึ่งจริงๆแล้วตัว player ตัว player เองอะครับ จะมีให้เพิ่มหรือลดความเร็วในการเล่นเสียงอยู่แล้วนะครับ ครับ ในตัวตัวที่เป็น player ของตัว DAISY นะครับ
อันนี้ครับ
แล้วก็อีก ยู อาร์ แอล หนึ่งนะครับ ที่ท่านสามารถใช้
ติดตามข่าวสาร
ของวิศวะไม่ใช่หรอ อันนี้
อ้าว
ไม่รู้อะ
ไม่งั้นก็เป็น ซี พี อันนึงเป็น ซี พี
ว่าให้ติดตามข่าวสารคณะไม่ใช่เหรอ
บ้าติดตามที่นี่ไม่ใช่หรอ
มึงบอกอะไรไป
กูบอกอันนี้ไป
อ่าโอเค
กูบอกว่าให้ติดตามที่จุฬา daisy ก็มันเป็น Facebook ของ daisy ป่ะ
ครับ อีก อ่า อีกที่หนึ่งนะครับ ที่ใช้ติดตามข่าวสารของโปรแกรมนี้นะครับ ก็ที่ Facebook อ่า slash จุฬา daisy ได้เลยนะครับ ถึงบางท่านอาจจะมีข้อสงสัยหรือเป็นข้อแนะนำอยากให้โปรแกรมสามารถทำอะไรได้เพิ่มขึ้นอีก หรือยังเห็นว่าโปรแกรมยังพัฒนาได้ยังไม่สมบูรณ์นะครับ ก็ท่านสามารถ feedback กลับมา อ่า ได้ที่ Facebook ของจุฬา daisy ได้เลยนะครับ
ทำไมต้องจุฬา daisy
ครับ
ทำไมต้อง daisy
อ๋อเด daisy คือมาตรฐานหนังสือเสียงนะครับมาตรฐานสากลของ
เป็น
เป็น เป็น format เป็นเหมือนกับเป็นมาตรฐานว่า
มันมันมันเป็นคำย่อของอะไรหรือว่ามันเป็นชื่อของอะไรทำไมต้อง
อ๋อ
เป็นคำย่อครับ
daisy
เป็นคำย่อครับ
อ๋อเป็นคำย่อเหรอ อ๋อ
อ๋อครับ เอ่อ เมื่อกี้เป็นอันนี้นะครับ เป็นหนังสืออำนาจกับปัญญาที่เมื่อกี้ผมอัปโหลดขึ้นมานะครับ พอดีจริงๆแล้ว อ่า จะต้องล็อกอินเข้าไปแก้ไข อ่า รายละเอียดตรงนี้นะครับ ครับ ซึ่งหนังสือเล่มเมื่อกี้ที่ผมกดอัปโหลดขึ้นไปเนี่ย มันสามารถให้ผู้อื่นกดดาวน์โหลดหนังสือไปใช้ได้เลยนะครับ
กดดิกดได้ โอเคหมดแล้ว
ก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องกดก็ได้
เออไม่เจ๋ง
ครับ
เนี่ยโคมันโคมันโหลดไม่ได้
มันโหลดเข้าไป
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว แต่ว่าภาษามันจะแปลกเป็นคนที่แบบ
เอาเถอะ
อาจจะไม่ต้องใช้
มีอะไรอีกเปล่าวะ
มีโปรแกรมดาวน์โหลดได้ที่เว็บ
บอกแล้วบอกแล้ว
เอมิส ด้วยหาบอกที่บอกบอกที่บอก เอมิส ด้วย
ครับก็
ให้ search ใน Google อะ
สำหรับ สำหรับอ่า สำหรับโปรแกรมตัวเล่น Daisy Player นะครับ เป็นตัวหนึ่งที่เป็น freeware นะครับ ที่ผมแนะนำก็คือชื่อ Amis นะครับ Amis นี้ก็คือสามารถไป search Google เรา search คำว่า Amis ได้เลยนะครับ ก็จะมีเว็บไซต์ที่สามารถดาวน์โหลดตัว Player หนังสือได้เพื่อไว้ทดสอบว่าหนังสือเสียงที่เราทำขึ้นมาแล้วเนี่ย เอาสามารถเปิดเล่นได้ไหมนะครับ
เธอจะโหลดมาทำไม
มีคำถามอะไรไหมครับ หมดแล้ว
ครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ ขออนุญาตนะครับ รบกวนกดบันทึกไว้นิดนึงนะครับ อ่า แล้วก็ โอเคนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ มีคำถาม อ่า สงสัยอะไรไหมครับ
แล้วรูปมันจะเอาอะไรใส่
ครับ
รูปผมไม่ต้องทำใส่นะ
หมาย
รูปรูปหนังสืออะผมเข้าไปที่หนังสือ
อ๋อ รูป รูปหนังสือ รูปหนังสือที่อยู่ในเว็บจริงๆแล้วถ้าล็อกอินเข้าไป ถ้าล็อกอินเข้าไปเป็นชื่อ ชื่อเรานะครับ เราเข้าไปที่หนังสือของเราเนี่ย มันจะมี อ่า มีให้แก้ไขรายละเอียดของหนังสือรวมถึงให้อัปโหลดรูปของหนังสือเข้าไปด้วยนะครับ ถ้ามีรูป ครับ ก็ถ้ายังไงสุดท้ายนี้ก็ ผมก็ขอจบการบรรยาย อ่า เกี่ยวกับการสร้างหนังสือเสียง Daisy ด้วยจุฬา Daisy นะครับ ก็ถ้าเกิดมี ข้อผิดพลาดอย่างไรก็ตามขออภัยด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ